ใช่
โธ่ นึกว่าคุณเป็นอะไรไปซะอีก ผมว่าคุณนายขึ้นไปอาบน้ำนอนเอาแรงก่อนดีกว่าไหมครับ
ครับลุง
คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อครับ
เฮ้ย เอามือสกปรกของมึงออกไป ไอ้ชาติชั่วมึงทำลูกกูทำไม คนอย่างมึงอะนะสมควรจะตายไปซะมึงฟื้นขึ้นมาทำไมวะ
คุณพ่อคุณแม่ฟังผมก่อนนะครับ
ใครพ่อมึง ใครพ่อมึง
พอได้แล้ว
เอา พ่อ ฟังผมก่อนมึงทำลูกกู ทำไม มึง
พอแล้วคุณ
พ่อมึง
หยุดพอได้แล้ว คุณทำอย่างนี้คุณก็รู้ใช่ไหมว่าคนที่เดือดร้อนคือคุณ
ขอให้ผมได้แก้แค้นแทนลูกบ้างเถอะ แล้วใจผมรับโทษยังไงผมก็ยอม
พ่อคุณแม่ฟังผมก่อนนะครับ
ไม่เอา
คุณพ่อคุณแม่ต้องเชื่อผมนะครับผมคือเตดเองผมคือเตดลูกคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ไม่เอานะคุณ
ฟังผมก่อนนะครับฟังผมหน่อยได้ไหม ฟังผมนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยผมนะ เชื่อผมเลยนะครับ
คุณอาคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณฟังผมนะผมคือเตดนะผมคือเตดแฟนคุณไงคุณ
คุณ นี่ปล่อยฉันฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรนะคะคุณกลับไปห้องคุณเดี๋ยวนี้เลย
คุณ มองตาผมนะ คุณมองตาผมคุณต้องเชื่อผมสิมองตาผมคุณ
นี่ คุณ ฉันไม่รู้คุณพูดเรื่องอะไรคุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมคือเตดคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยผมนะครับ คุณต้องเชื่อผมนะคุณ
อย่าเขา
พ่อต้องเชื่อผมใจเย็นก่อน
จับเขาไว้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนปล่อยผมปล่อยปล่อยปล่อย คุณพ่อคุณแม่คุณทำไมไม่เชื่อผมอะทำไมไม่มีใครเชื่อผมเลยอะผมคือเตดไงคุณพ่อคุณแม่ คุณเชื่อผมสิ
คุณหมอคะ
ผมคือเตด
คุณหมอ
ผมคือเตดคุณพ่อคุณแม่
คุณหมอคะ คุณหมอคะคุณเตด คุณหมอรีบไปดูคุณเตดเถอะค่ะ
เตะเป็นอะไรคะ ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
นั่นไม่ใช่เตดนะคุณนั่นไม่ใช่ผมเตดอยู่นี่ คุณพ่อคุณแม่คุณ ทำไมไม่เชื่อผมอ่ะ ทำไมอ่ะคุณ
เฮ้ย ทำไมเขาเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้อยู่คุณเตดก็มีอาการกระตุก แล้วก็เกิดบาดแผลอย่างที่เห็นนะคะ
เป็นไปไม่ได้ อยู่ดีๆลูกผมจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง นี่คุณเฝ้าลูกผมภาษาอะไรเนี่ยฮะ
ดิฉัน